พี่น้องครับ สบายดีเด้อ สบายดีพ่อพี่น้อง วันนี้เฮาก็มาเบิ่งวิธีปัดถูกวาด พนักงานพี่น้องเอามาปัดเนาะ ตึกถูพี่น้อง ปัดกวาดถู นี่เฮาก็จะไปพี่น้อง ไปเบิ่งเมียเนาะ เขาซื้อน้ำหยัง น้ำปั่น น้ำหยังบ่ฮู้ เอ้ย จะซื้อลอตเตอรี่แล้วบ่ เด้ ไปเบิ่งบ่ ไปเบิ่ง เบิ่งถ่ายบ่มีเลยเด้อ มันเบิด ขายน้ำปั่น <coughs> ยัง เดี๋ยวซะ ตั้งขึ้นเลย เนี่ย ร้านกันพี่น้อง มาซื้อได้พี่น้องเด้อ นี่ ที่ร้านเพิ่นกาแฟ มีขนมขายพี่น้องเพิ่นเนาะ เนี่ย นะครับ อันเนี้ย นี่แหละ ผู้ชาย ผู้หนึ่งไปใช่ ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งไปใช่แหละ
ไปอยู่อีกร้านหนึ่ง
โอ้ นี่มีสองร้าน สามร้าน แม่น หลายสาขา แม่น อ๋อ
มีหลายห้าง
ขอบคุณครับ ฮะ บ่ ถ่ายวิดีโอ ลงยูทูบ <coughs> พี่น้อง เรียบร้อย พี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้ว พี่น้องเอ๋ย วันนี้เฮามาเบิ่งขาย
แม่สวยๆ ได้นะจ๊ะ
นะ มีบ่ได้ 51
เอาหยังลูก
เออ 51
แม่รักเอาของ
51 91 51
91 แม่ขโมยหมดแล้ว
ฮะ
91 ของยัง
บ่แดงสิหวยลาว บ่แดงนี่
ฮะ
หวยลาว ฮะ
หวยลาวซื้อเลยบอก
51 91 51 51 91 11 91 ก็ 51 แม่น
1991 5 5115
แม่น แล้วก็ 91 แล้วก็ 11 51 91
โอเค โอเค แม่สิ
ลองซื้อเบิ่ง
เออ อะไร แม่สิเด็กน้ำลูก
<coughs>
แม่น บนล่างมันลูก